อืม
อ่าโอเคมาต่อกันเลย เนี่ยอย่างคลิปเนี่ย
สวัสดีครับ
เนี่ยร้อยแปดคนเอง เนี่ยที่ผมด่าไอ้ห่าเนี่ยที่มันมีจะยุคของ ชมรมของ อันเนี้ย ไอ้ที่มันที่มันจะยุคไอ้เนี่ย channel พี่ออยอ่ะ มันไม่ถูกครับ คุณเข้าใจหน่อยสิ ว่าเขาจะทำได้มาเยอะเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ คุณดูนะ ง่ายๆเลย คุณไปดูนี่เลยนะครับ เนี่ยครับเขาด่าเนี่ย เขาไม่ได้ด่านะเขาทำเพื่อเขาทำเพื่อเพื่อทุกเขาทำเพื่อพี่ออยนะครับ
ความบันเทิง
เพราะคุณไปด่าเขาศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วคุณจะมายุกวิดีโอเขาจะมายุกจะมายุก channel เขา คุณดูสิครับ ผมอะ ผมนะผมพูดถึงตัวผมเลยนะว่ากว่าจะทำได้ ขนาดเนี้ย
สวัสดีครับ
กว่าจะลงคลิปได้เยอะขนาดเนี้ยผมต้องลำบาก
พบกับรายการ OGR Over Game Review
ผมต้องลำบากผมต้องมานั่งลงโปรแกรมเอ่ย ลงโปรแกรมถ่ายคลิปเอ่ยลงแปลงไฟเอ่ยหลายอย่างนะลงเกมเอ่ย แล้วก็ทำทำให้เข้าใจเอ่ยนี่ต้องใช้เวลาหลายปีมากเลยนะ บางคนอาจจะไม่ถึงปี เหลือเข้าใจไหมความที่ผมยังเด็กอะ่ะ
แต่ใครที่ถึงปีอะ
ความที่ผมยังเด็กอะ่ะแล้วคุณเนี่ยผู้ใหญ่แล้ว ผมยังเด็กแต่ผมทำได้ทำไมคุณผู้ใหญ่แล้วคุณทำไม่ได้ คิดดูหน่อยครับ คุณถามหน่อยครับ อย่างนี้มัน ยังไงอะ น่าอายไหมน่าอายไหม ขอตัดคลิปก่อนดีกว่าเหนื่อย
ถามเลยครับ
ขอตัดคลิปนะครับเงียบๆก่อนเหนื่อย
อ่ะแล้วถาม
อ้าว ก็มาต่อกันเลยนะครับ เนี่ยได้ใบเกรดและแม่เอามาให้ผม เนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกขนาดผมยังได้อันดับที่สิบแปดเอง
โอ้โห
ยังได้อันดับที่สิบแปดเลย เนี่ยแต่ คะแนนดูนะผมไม่ได้ตกเลย ภาษาไทย สามจุดห้า เกรด สามจุดห้า คณิต คณิตศาสตร์สาม วิทยาศาสตร์สาม
น้อยจัง
สังคมศึกษาสี่ ไอประวัติประวัติศาสตร์ก็ สามจุดห้า สุขศึกษาสี่ ศิลปะ สามจุดห้า การงานอาชีพ สี่ ภาษาอังกฤษสามภาษาจีนสี่เห็นไหมครับ ผมทำได้ ผมยังได้ระดับระดับที่แปดผมยังแต่ผมผ่านนะ ผ่านนะ คุณคิดดูสิครับ ถ้าเขาสอบได้ดีกว่าผมเนี่ย อ่ะง่ายๆเลยสมมตินะเขาสอบได้ดีกว่าผม แล้วเขาทำไอ้เนี่ย YouTube ไม่ได้ แล้วเขาไปจะยกยกรายการของคนอื่นน่ะ เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย คุณคิดดูสิครับ คุณว่าเขากับผมใครโง่กัน
อืม ไม่รู้สิครับ
อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลย ผมทำได้ ผมสอบได้ที่สิบแปดผ่าน ผมสอบผ่านจะขึ้นป ห้า ใช่ไหมทีเนี้ย
อืม
ผม มีคลิปสิบแปดอัน ผมทำได้ แต่เขาอ่ะ ซึ่งสอบได้ดีกว่าผมอ่ะ อันนี้ผมสมมุตินะ เขาสอบได้ที่ได้ที่ได้ที่สามเนี่ย สมมุตินะ แล้วเขาอ่ะ ไปยุก channel จะไปยุก channel คนอื่น แล้วคลิปเขามีแค่หนึ่งคลิป ไม่ปรับปรุง ไม่ปรับปรุงไม่ทำอะไรเลย แถมก็ไม่ไม่เตรียมพร้อม คุณว่าใครดีใครใครฉลาดกว่ากันนะ
เออจะไหนครับแบบเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องครับมันมันมีหลายเรื่องครับ
สองสองทั้งสองเรื่องนะทั้งสองเรื่อง
เอาเรื่อง
แบบ
ก็พอ
แบบแบบว่าเกิดเขาฉลาดนะ
มัน
แล้วเขาสอบได้ที่สามเนี่ย แต่ว่าเขาไปจะไปยุก channel คนอื่นเนี่ย แล้วคลิปเขามีแค่หนึ่งคลิปอะ คุณว่าเขากับผมใครฉลาดกว่ากัน
อ่า
อ้าวเขาไปแล้วนะฮะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า เออ โอเค คุณฮะ แล้วถ้าเกิดว่า เขาเนี่ย เนี่ยนะ มายุก channel ถ้ามีคนอ่ะ จะมายุก channel ของคุณน่ะ คนที่ชอบมาเกรียน channel คนอื่นพวกเนี้ย นั่นแหละ คุณจะมีความรู้สึกยังไง ถามตรงๆเลย ผมเชื่อเลยว่าเขาต้องตอบว่าเสียใจมาก ถูกต้อง ถ้าคุณเสียใจแล้วคุณไปทำกับเขาทำไม ถูกไหม เนี่ย ผมจะพูดแค่นี้แหละ โอ้ย พูดแล้วเหนื่อยไปเว้ย
อ่าถ้าฉลาดแต่ไปเกรียนแล้วก็ถ้าโง่แล้วก็ทำตัวดีผมว่าผมเรื่องแบบที่สองมากกว่า
เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าคุณสมมุตินะ ผมคุณโง่ แล้วคุณทำตัวดี คุณสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณฉลาด คุณทำตัวแย่ จะไปยุคคุณจะไปยุค channel คนอื่น นั่นแหละฮะ ไม่รุ่งหรอก คนดีนะฮะ คนดีนะฮะ ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากหรอกนะ แต่ผมไม่เคยไปเบียดเบียนคนอื่นไง
อยากแค่หนึ่งนะบางคนเห็นหน้าผิดแล้วก็ไม่อยากดู เขาก็ไม่สนใจนะ แล้วถ้ามีคนอยู่หน้าที่ลอยแล้วก็
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอนี่ก่อน แป๊บนึงเอาเฟลเออโอเคเมื่อกี้ขอขอขอคำพูดใหม่สิฮะ
แบบพี่แทงครับที่เขาโชว์รูปในยานไทยแลเกมโชว์ฮะแล้วทุกคนก็ไปคอมเมนต์ว่า นี่นะพี่แทงอะแบบนี้ครับ แล้วก็เสียกำลังใจฮะ
ถูกต้องครับ ก็
หมดแล้ว
ยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าคุณฉลาดคุณทำตัวดีคุณไม่ไปเกรียน channel คนอื่นคุณจะรุ่งมากกว่าผม ถ้าคุณทำเว็บเป็นคุณก็จะรุ่งมากกว่าผมอีกแต่คุณทำแต่คุณฉลาดก็จริงแต่ทำตัวไม่ดี
ในโลกไม่มีใคร perfect ครับ
ไม่มีวันรุ่งหรอกครับ จะมีคนมาด่า channel คุณเยอะ จะมีคนมาบ่น channel คุณเยอะจะมีคนจะมายุก channel คุณนั่นแหละฮะ ผลของการเกรียนนะจะมีทำแบบนี้ละ
ไม่เป็นไรครับเราก็บล็อกมันไปครับ
ก็ประโยคนี้นะฮะ ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะฮะ ใครไม่เกรียนเนี่ยก็ปรับปรุงตัวซะ แต่ใครที่ไม่เกรียน แต่ใครที่ไม่เกรียนเนี่ยแต่ทำตัวดีเนี่ยก็ทำต่อไป นะฮะขอสำหรับวันนี้นะฮะ Ep ที่เท่า Ep ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ไม่ไป
เยอะเลย
ไม่